โอเคครับ ส่งการบ้านเพลง In My Place นะครับ ท่อน Intro และท่อน Verse ไปลูก ลงมาเปลี่ยน ลงขึ้น ลงขึ้น อ่า บาร์สุดท้ายสามโน้ตแล้วสไลด์เลย หนึ่ง สอง สาม อืม อ่า จับคอร์ดเลย C sharp minor ช่องที่สี่ สองรอบเป็น half note อ่า อี เซเว่น เห็นไหม move แค่นิ้วก้อยกับนิ้วชี้ กดแน่นๆ ดีดเลย หนึ่งครั้ง คอร์ด A ทาบช่องที่ห้า ทาบแล้วนิ้วกลางอยู่สายสาม ดีด อ่า ต่อไป F sharp minor shape D minor ดีดเลย อ่า กลับไป C sharp minor เหมือนเดิม ช่องที่สี่ลูก เออ ใจเย็น ดีด จบด้วย อี เซเว่น กดแน่นๆเลย อีกทีนึงลูกไม่ชัด เหยียบไปนิดนึง เหยียบอย่างนี้ อ่า แล้วหนูยกนิ้วก้อยมาเอาใหม่ อ่า อีกทีนึง อ่ะ ดีด เออ